ข้ามเขามากี่ลูกแล้วคะ
โอ้ ลืมนับเลยกว่าจะถึงโรงเรียนบ้านบ้านไม้สเป เอ่อเอาอีกแล้วขึ้นอีกแล้วนะฮะคือ วิชันอันนี้ชันใช้ได้เลยนะครับ
ทางขึ้นนะคะ โอ้
มันขับยากเพราะว่าไม่มีแรงส่งนะพี่เนาะ
อืมอันนี้อยู่ในอำเภออะไรครับ
ครับ อำเภอเมืองครับ
นี่ขนาดอำเภอเมืองนะฮะท่านผู้ชม
ตรงนั้นนี่เขา
ทำได้สวย
ลงลงกระเทียม
อ๋อทำกระเทียมเหรอฮะ
ครับผม
ทำไปโดบเหรอคะ
อุ้ย ทำสวยจริงๆครับดู ทุ่งนาอะไร สวยขนาดนี้ สวยจนหน้ามาอยู่นะฮะ ครับ
พูดจริงหรือเปล่าคะ
หน้ามาอยู่สักสองสามวัน แอกมาแล้วฮะ รออยู่นั่นครับที่ด่างครับ ที่นี่อำเภอเมืองนะฮะที่นี่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
แม่ฮ่องสอนครับอำเภอเมือง อ่ะถึงแล้วนะฮะ มา
ทักทายภาษาเขาได้ครับจับรึ
อุ้ย อะไรนะ
ตับรึ
ตาปรุนี่พี่ช้างไม่พูดได้แสดงว่าพี่ช้างต้องมีเชื้อนะ
ตะบรึ
เชื้ออะไร
เพราะว่าผมไปหลายหมู่บ้านครับ
ครับ อ๋อ
รู้แต่ภาษาได้เลย
ตาปรุแปลว่า
สวัสดีแต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับถ้าตับรึอีกทีก็อาจจะขอบคุณ
สวัสดี ครับ อ๋อ
ครับมีสองความหมาย
ตะอีกทีค่ะตะ
ตาปรุ
ตับรึ
ตะบรึ
ครับแต่อย่าพูดตับรือนะครับตับรือนี่จะแปลว่าบ้า
ตาปรุ เอา โอ้ย
ต้องออกเสียงสูงหน่อยตะบรึ
ตาปรุ หมู่บ้านสเป หมู่บ้านไม้สเปนะฮะวันนี้ดีใจจังเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูรั้วเขาก่อนเป็นไงคะ
สวยนะ
รั้วสวยมาก
สวัสดีครับคุณแม่ครับ หนาวไหมฮะ
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะวันนี้
<laughs> อ๋อผิงไฟ อ๋อ นึกว่าทำข้าวหลาม จะได้มาขอแบ่งทานบ้าง
ถ้าถ้ารู้ว่าพี่มาได้จะเตรียมไว้ให้เลย
โอ้ ย
เออ ค่ะ ช่วงนี้ทำไร่ทำสวนอะไรกันไหมคะเห็นที่ดินโล่งๆ
ตอนนี้ลงสวนส่วนมากสวนกระเทียมกัน
เป็นกระเทียม
อ๋อทำกระเทียมใช่ไหม
กระเทียมพันธุ์พันธุ์จีนหรือพันธุ์ไทยคะของ
กระเทียม
พันธุ์ไทยนี่แหละฮะ
เราพันธุ์ไทยเนาะ
อืม
แบบหัวเล็กๆกันนะ
ครับใช่ใช่
ปลูกปลูกกระเทียมกันเยอะใช่ไหมครับ
เยอะอยู่ครับ
เออแล้วราคาดีไหมฮะราคากระเทียม
สองปีแล้วไม่ราคาไม่มีครับพี่
โอ้เหรอ
เอาเหรอ
ครับก็
แล้วแล้วมีมีอยู่ที่บ้านไหมฮะกระเทียมตอนเนี้ย
อ่าที่เกตแล้วใช่ไหมฮะ
ที่เก็บแล้วอะ
ใช่ครับที่ที่สามารถซื้อกลับไปได้เลยอะครับ
โอ้โหบ้าเป็นรัว
<laughs>
เป็นโอ้โหบ้า
ไม่มีอะ
ใครมีไหมฮะ
ซื้ออยู่กากาเกียถ้ากันนาให้นะ
อยากกินกระเทียม <laughs> วัน
น่าจะมีอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาให้ครับ
เหรอฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกระเทียมเพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขาปลูกกระเทียมเยอะนะ
เขาปลูกกระเทียมกันเยอะนะคะ ที่นี่ใช้ไม้ไผ่เยอะเนาะ
อุ้ยน่ารักจังเลยสวัสดีนะครับ
<laughs> ลูกหรือหลานเนี่ยหลานป่ะ
น่ารักจังเลย
หลานว้า
ครับ
ยจ้าเอ๋ผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้หญิงอาจ้าเอ๋อาจ้าเอ๋ก่อนเร็วจ้าเอ๋ก่อน
<laughs>
<laughs>
ใครเป็น ไม่มีไม่มีเจ้าของบ้านเหรอ
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านไม่มีเจ้าของไปไปแอบดูไปแอบดู
เฮ้ยเดี๋ยวหมากัดเอา
ไม่
อืมไม่กัดหรอกพี่สมานอยู่ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้อง
พี่สมานมาบ่อย
ไม่เอาไป
พี่พี่สมานมาบ่อยไหมครับพี่ที่
แม่ลูกอ่อน
ก็ก็นี่ก็มาโบสถ์มาอยู่นะ
นี่
พี่สมานเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นประจำแม่ฮ่องสอนนะคะ
อืม
ครับครับ
ก็จะหุ่นเพียวๆนะคะอยู่แม่ฮ่องสอนเพราะว่าเขาเยอะค่ะ
เออขึ้นเขาลงเขาใช่ไหมฮะ
นี่ค่ะกระเทียมกระเทียม
อืม
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นต้นพันธุ์ของเขานะ
ไม่ไม่ฮะอันนี้เขาเก็บไว้กิน
เอาเก็บไว้กินเหรอคะ อ๋อเขาจะแขวนไว้อย่างนี้เลยนะเพื่อให้อากาศมันโปร่ง
ไหนใครเป็นเจ้าของบ้าน
จะซื้อเหรอคะพี่กำภู โลละห้าร้อยซื้อไหมคะ
อุ้ยตายละ
<laughs> นี่บ้านชาวบ้านนะคะก็จะฝาขัดแตะอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยอยู่นะฝาขัดแตะนี่เราเคยอยู่มาก่อนนะคะ
<laughs> อืม ชอบเลยบรรยากาศเลยนะ
อยู่ดีแต่ว่ามันไม่ต้านลมมันไม่มันไม่กว้างกันลม
ครับ อ๋อบ้านพี่เหรอครับ อ๋อนี่กระเทียมเราปลูกเองใช่ไหมครับเมื่อกี้เราผ่านมาเราเห็นไร่กระเทียม
สวัสดีค่ะ โอ้
เนี่ย
นี่
พี่ขายไหมอ่ะ
อันนี้ปลูกเองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาฝากให้คุณกำภู
เราจะ
อันนี้เก็บไว้กินเหรอฮะ
เขาคุณนะ
ไม่ต้องฝากค่ะขายขายขาย
อุ้ยจะฝากเลยครับผมช่วยซื้อดีกว่านะฮะครับ
ขายดีกว่าค่ะเพราะว่าพี่กำภูตังเยอะมาก
ไหนเรามัดหนึ่งเนี่ยมันกี่กิโลครับพี่
ก็โหลดเอาแล้วกัน
อ่าที่นี่เขา กระเทียมเขาน่าจะ มีคุณภาพเด็ดนะฮะเพราะว่าปลูกบนที่สูงมากๆเลย
อุ้ยล่วงล่วง ต้องหาถุงใส่
ดูสิพี่เขาบอกว่าอุตส่าห์จะเก็บเอาไว้กินเอง
นี่จะหา จะหา จะหาถุง
นี
นี่น่าจะ น่าจะกี่กิโลถึงโลไหม
่ เราได้กระเทียม
ไม่ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงโล
ปีนี้กิโลเท่าไหร่คะ
โลสามเจ็ด
โลสามสิบเจ็ดบาท
โลละสามสิบเจ็ดบาท
อู้ทำไมถูกจังเลยเนาะ
อันนี้ไม่ถึงโลเออนะจริงๆน่าจะแพงเนาะ
อืม
ข้างล่างแพงมากนะกระเทียม
ไม่ที่ที่ผมผมขายโลสามสี่แต่ปีนี้ผมเปียกผ่านก็เลยไปซื้อมาสามเจ็ด
อืม
เบื่ออย่างอยู่ตะกี้ขอถ่ายรูป
สวัสดีครับคุณลุงครับ
อ่าสวัสดีค่ะมามามาถ่ายด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่สุดเลย ได้อีกหนึ่งถุง
อันนี้แกะกลีบเรียบร้อย
อันนี้ปลูกเองเหรอครับคุณลุงครับ
แล้วก็ปลูกเอง
โอ้โหปลูกเองทั้งนั้นเลย
โอ้ เอากินให้ทันนะคะ
อืมเดี๋ยวต่อไปกระเทียมเราหมดเราต้องโทรศัพท์มาสั่งที่นี่นะ
กินให้ทัน
เอ
<laughs> บ้านไม้สเปรย์นะ
อ ครับคุณลุงชื่ออะไรนะฮะ
แม่ฮะ
คุณลุงแหน่
คุณแหน่
ลุงแหน่
คุณ
ลุง
ลุงแหน่
ลิงแหน่
แหน่กับพี่แมรีนะคะ
พี่แมรีกับลุง
แม
พี่
แหน่
รีนะ
แมรีรักภัยเนี่ย
ครับผม
แมรีรับไป
ค่ะชื่อ
ครับ
พี่แมรีรักภัย
อันนี้ใส่ให้นี่อีกสองหัว สองลูก เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปใส่ ใส่ถุงให้เดี๋ยวใส่ถุงให้ไม่ได้
ขอบคุณครับพี่
<laughs>
ตามล่าหากระเทียม
อ่ามามาถ่ายรูปกับอ่าอันนี้หน่อยอ่ะนี่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่ากดกดตรงปุ่มเล็กนะ กดตรงปุ่มเล็กเข้าไปตรงนี้ปุ่มบนปุ่มบน ครับนะคะหนึ่งสอง มาอีกแล้วค่ะ คุณแม่
แจกเรียบร้อย
คุณแม่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
โอ
น่ารักจ้ริงๆเลย
ดูดิพอรู้ว่าพี่กำภูอยากได้กระเทียมคุณแม่มาอีกหนึ่งถุงเลยนะคะขอบคุณมากคุณแม่ชื่ออะไร
นะฮะ ครับ โอ้โห
อ่า
คะ
นัตตูเมะ
นาตุแม่นะโอ
อ่า
คุณแม่นาตุ้แม่
น่ารักจังเลย
ครับ
ค่ะ คุณกำภูกินให้เยอะๆเลยนะคะ <laughs> ค่ะ
ครับ กินจะได้ฟิตฮะ
เออ
เอ่อรู้ว่าเราจะมาโรงเรียนบ้านบ้านไม้สเปนะครับเราก็สงสัยว่าไม้สเปคืออะไร ได้คำตอบแล้วนี่มาเจอแม่หลวงนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
แล้วก็
ะ
ค่ะ
คุณพิสมานจากแม่ฮ่องสอนนะครับไม้สเปคืออะไรฮะ
เอ่อพี่สมาน ค่ะ
ไม้สเปกก็คือชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะที่ภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่าต้นว่า ค่ะต้นว่าก็เป็นต้นไม้ชนิดเดียวกันที่เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านเขาจะเอาสะดือของลูก
อืม อืม
มาผูกกับต้นไม้ชนิดนี้
ตัดสายสะดือปั๊บ
อ่าเสร็จแล้วก็ไปผูกกับต้นไม้ชนิดนี้
เอาเอาสายสะดือส่วนไหนไปผูกฮะ
อ่า ส่วนที่เราตัดออก
ที่ตัดแล้วไปผูกไว้เพื่อ
อืมเอาไปแขวนไว้
อ่าคือเป็นการเคารพนับถือเนาะต้นไม้
ไปฝากไว้
ต้นไม้ชนิดนี้ก็เป็นต้นไม้สิริมงคล
อื
ค่ะเขาก็เลยเชื่อถือว่าถ้าฝากไว้กับต้นชนิดนี้จะดี
ม อ๋อ
เป็นสิริมงคลกับลูก
คือเอาสะดือไปฝากไว้กับต้นสเปรย์
ครับ
ค่ะ
ต้นสเปรย์คือ
เขาจะใส่ในกระบอกไม้เสร็จแล้วก็ไปตีที่ต้นไม้
อ๋อทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหม
ไปไปทำ
ทุกวันนี้ไม่ทำแล้วค่ะ
ไปตีติดไว้เลย
ค่ะตีติดไว้เลย
แล้ว แสดงว่าที่นี่มันมีสเปรย์เยอะมาก
ต้นไม้สเปรย์เยอะอยู่
มัน
อดีตแต่ตอนนี้รอบๆหมู่บ้านก็จะมีไกลเพราะว่า
อืม
ชาวบ้านไม่ได้อนุรักษ์เนาะไม่ได้อนุรักษ์ไว้ละ
อื มครับ
อืม
ค่ะ
ครับอ่า เราก็ได้รู้แล้วนะ ก็คือต้นว่าแบบที่พวกเราเรียกกันนะครับ
ต้นว่า